อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเป็นวันปีใหม่นะครับ ก่อนที่ผมจะไปตกปลาที่ชุมพรนะครับ วันนี้ก็ไปชุมพรอีกนะครับ เดี๋ยวอ่าวันนี้ผมจะเอาของขวัญปีใหม่มาให้แม่หน่อยนะครับ ก็คือเนี่ยร้านแม่ผมอยู่นี่นี่มาจอดตรงข้ามร้านแม่แล้วนะครับ แม่ร้านแม่ร้านแม่ผมก็ขายข้าวนะครับ นี่ หนึ่งแสนบาทนะครับ เป็นกำไรจากที่ผมขายเหยื่อได้ปีนี้นะ เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเอาไปให้แม่กัน มาดูกันนะว่าแม่จะเป็นไร แม่ไปชุมพรแล้วนะ
ขับรถดีกันแล้วกัน
ฮะ
ขับรถดีๆกันแล้วกันไปเรา
ดูแม่ เอาของขวัญมาของขวัญปีใหม่ นี่ นี่ เต้นให้แม่ของขวัญปีใหม่ นี่นะครับให้แม่นะเป็นไง ยิ้มมากหน้าบานเลย เรียบร้อย เดี๋ยวให้น้องสาวด้วย ดูเราเบี้ยไหม หมอเร็ว น้องให้ห้าพันพอ
ก้าวมาไหนมาเลย
เอา เอา เออ
ของพี่อ่ะ
พี่ดาวเอาให้วุฒิ ของพี่สาวไม่ต้องให้นะครับเพราะว่าทำงานได้เยอะกว่าผมอีก
เมาเองเลย
นี่ไปตกปลากันต่อเราจะไปตกปลาชุมพรกัน
ขับรถดีๆ บ๊ายบาย เจ๊กเลยรถได้ดีมั่งลาวน้ำเลย
เช็คเลย
น้ำไม่เอาขึ้นเลย
สวัสดีครับพบกับโอ๊ต USA นะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหม
หกสิบห้าพี่
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เออ ใช่ พูดผิดนะครับ โทษทีนะครับ วันนี้ผมก็มาตกปลาที่ชุมพรนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ เอ้ย ไม่ใช่เมื่อเช้าดิ เมื่อวานผมก็วิ่งมาตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปหาแม่ ไปให้ของขวัญแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มาตกปลากันต่อนะครับ ที่ชุมพรครับ นะฮะ นี่ก็ทีมงานนะครับ น้องด้วงนะครับ พามาเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นคาเนเกียไทเทเนียม เอ็กซ์ ที นะครับ เวท สิบสอง ยี่สิบห้า ความยาว เจ็ด ฟุตนะครับ ปีนี้เราก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ สาย วี ก็แอร์เกีย เอ้ย ไม่ใช่แอร์เกีย Revolution ตักแปดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะแนะนำอุปกรณ์ accessory มาใหม่นะครับ ก็คือถุงใส่รอกนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับของแอร์เกียนะครับ สวยมากนะครับ ไว้ใครที่รักรอกรักอุปกรณ์ก็ใส่กันได้นะฮะ นี่ครับ เท่เลยนะครับ ใส่ติดกับคันได้นะครับ นี่โอเคนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องหาปลาชุมพรได้ ให้ดูกันนะครับว่าจะได้เยอะไหม หรือว่าได้สักกี่ตัว โดยใช้เหยื่อค่าย USA นะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะจะใช้ตัวไหนกันบ้างนะครับ ต้องดูสภาพหมายก่อน โอเค จะเน้นเป็นกบยางนะครับ ไปตกปลากัน อุ้ยย้ำย้ำเรียบร้อยโอ้ยเบลเลอร์เลยครับ นี่นะครับ มาช่อนกิปเปอร์อยู่ที่มือกล้องนะครับ โอ้ยสวยๆตัวนี้ โอ้ น่าจะมีแปดขีดได้นะครับ เข้ามาใกล้ๆหน่อยมือกล้อง นี่ครับ ดูดิ ผมเดวิล สี่จุดสาม นะครับ มิดลงคอไปเลยหายไปเลยนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะมี เจ็ด แปดขีดได้นะครับ เดวิล สี่จุดสาม ตัวเบ็ดสองโอนะครับ โอกาสหลุดยากมาก โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ เดวิล สี่จุดสาม คาเนเกีย ไทเทเนียม ไม่รู้ ไม่เจอ ถูกล้างเลยดวง โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย คิดว่าใหญ่นะครับ คิดว่าใหญ่นะครับอู้ยแต่อ้วนมาก อุ้ย ตกปลาบนต้นไม้นี่โคตรลำบากเลยครับผม ถ้าตกไปก็เปียกทั้งตัวนะฮะ นี่ครับเดวิล สี่จุดสาม นะครับติดปลายปากนิดเดียว แต่ก็โอเคนะครับทะลุทะลวง ติดไม่มีหลุดแน่ๆนะครับติดแบบนี้ ชน เอ้ยไม่ใช่ชน เดวิล สี่จุดสาม นะครับนี่ตัวใหญ่นะครับตีไปก็เคาะย้ำหน่อยนะครับหมายแบบนี้ โอเคครับผม หมดใหญ่เลย โอ้ย เมื่อกี้นะครับตัวนี้ เป็นรูอ่ะมันกัดไม่โดนแล้วมันไล่ตามมาแล้วมันน้ำมันใสนะครับแล้วมันก็น่าจะเห็นผม แล้วมันก็ไม่กัดเหยื่ออีกเลยนะครับตัวหน้าเป็นรูเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ากล้องน่าจะไม่ชัดนะเพราะว่าอยู่ไกลนี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณห้าขีดได้เดวิล สี่จุดสาม งานโหดๆเลยครับวัดโหดๆเลย ตัวเบ็ดสองโลรับรองเข้าปากแล้วไม่มีหลุดแน่ๆโอเคครับ ได้ไหม ย้ำ เรียบร้อย หมายแบบนี้ไม่มีพลาดนะครับ ไซส์ก็โอเคนะครับอ้วนมากเลยปลาที่นี่ น่าจะมีสามขีดได้นะครับช่อนกัดเดวิล สี่จุดสาม นะครับเต็มปากพอดีคำเลยตัวนี้นะครับ เบ็ดสองโอไม่ไม่มีพลาดนะครับโอเคนะครับฝากด้วยครับเดวิล สี่จุดสาม เซน อย่างโหดครับตัวนี้ โอ้โห ไม้เดียวเลยหัวหัวล่องนะครับ ส่งแบบไม่นานนะเมื่อกี้เพราะว่าไม่อยากส่งนานแล้ว กลัวว่าข้างล่างมันจะเป็นอ่าพวกกิ่งไม้หรือว่าทางมะพร้าวนะครับ ให้ดูเหยื่อครับ เดวิล สี่จุดสาม ครับเต็มปากเลย นี่ครับ ไม่เหลือเดวิล สี่จุดสาม นะครับ ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับประมาณ เจ็ดขีดได้โอเคครับ